พี่น้องประชาชนครับ จะเห็นว่าสถานการณ์โควิด -19 ในจังหวัดอุบลราชธานีของเราเนี่ย ถ้าพูดถึงว่าแนวโน้มดีขึ้นหรือไม่ ถ้าเป็นในส่วนที่รับคน ครอบครัวคนอุบลกลับมาจากพื้นที่เสี่ยงสูงเข้มงวดต่างๆเนี่ย เราก็ลดลงนะครับทำให้ ดูเหมือนยอดจะน้อยลงแต่ขณะเดียวกันเนี่ยยอดผู้ติดเชื้อในจังหวัดของเราเนี่ยนะครับ มีอยู่หลายอำเภอที่น่าเป็นห่วงแล้วก็มีสัดส่วนที่สูงขึ้นชัดเจนนะครับจากเดิมเนี่ย 8% ขึ้นมาเป็น10กว่าเปอร์เซ็นต์ 20 30% แล้วก็เชื้อก็กระจายไปในวงหลายๆวงที่เราก็พยายามในการควบคุมโรคนะครับ ก็จะเห็นว่าในกลุ่มกิจกรรมเสี่ยงนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ การที่ไปรวมกลุ่มกันเยอะๆนะครับ แล้วก็มีการติดเชื้อหรือว่าอย่างเมื่อสักครู่ที่ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดพูดถึงว่า <coughs> กลับมาจากพื้นที่เสี่ยงเข้มงวดสูงสุดแล้วยังไปผูกแขนหลานนะ10 วันเองนะครับซึ่งก็ทำให้ติดเชื้อ รวมทั้งการที่ติดเชื้อจากอำเภอจังหวัดข้างเคียงเราแล้วก็เราคนของเราไป อาจจะไปเดินสรรพสินค้ากลับมาก็มาแพร่ระบาด รวมทั้งเรื่องของการที่พ่อค้าแม่ขายนะครับในตลาดวารินชำราบเองเนี่ยนะครับซึ่งเป็นตลาดขายส่ง ทั้งผักและปลาเนี่ยซึ่งก็ไปรับจากต่างจังหวัดมานะครับแล้วก็มาขายซึ่งก็มีโอกาสที่ติดเชื้อ ก็ต้องนำเรียนว่าสถานการณ์ตรงนี้เนี่ยทำให้ อยากนำเรียนพี่น้องประชาชนว่าจะต้องระมัดระวังตัวนะครับที่ทางสบคชุดใหญ่ ได้แนะนำนะครับทางกระทรวงสาธารณสุขได้แนะนำว่าให้ใช้ลักษณะที่เรียกว่า universal prevention นะครับ คือให้คิดเสมอ เสมือนหนึ่งว่าคนรอบตัวเราเนี่ยติดเชื้อมีเชื้ออยู่อาจจะไม่มีอาการ พื้นผิวต่างๆอาจจะมีเชื้ออยู่นะครับแล้วก็อาจจะแพร่เชื้อให้เราได้ เพราะฉะนั้นมาตรการที่เราจะต้องดูแล ตนเองทั้งในบ้านและนอกบ้านอันนี้สำคัญนะครับ บางทีก็ ติดเชื้อจากคนในบ้านด้วยกันเองเนี่ยแหละครับเพราะว่าท่านไปรับเชื้อมาจากข้างนอก เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะระมัดระวังตนเองครอบจักรวาลอันนี้เป็นส่วนที่สำคัญไม่ว่าจะการสวมหน้ากากอนามัยล้างมือบ่อยๆ ไม่ไปในพื้นที่ที่มีคนหมู่มาก ไม่ไปทำกิจกรรมที่เสี่ยงนะครับแล้วก็อย่าเอามือมาสัมผัสใบหน้า อยู่ในบ้านเองเนี่ยก็ต้องรีบกลับบ้านแล้วก็ถ้าทำความสะอาดชำระร่างกายสระผมอะไรให้เรียบร้อยเสื้อผ้าก็ต้องรีบเปลี่ยน และถ้าเป็นไปได้ก็สวมหน้ากากอนามัยในบ้านด้วยก็ยิ่งดี นะครับแต่เข้าใจว่าพวกเราก็คงจะลำบากไม่คุ้นชินกับ New Normal ตรงนี้นะครับ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยสถานการณ์เราอาจจะยังไม่ย่ำแย่ถึงขนาดของกรุงเทพมหานครที่ผ่านมาในช่วงเดือนที่ผ่านมาแต่ถ้าเรายังไม่ระมัดระวังแล้วก็ยังปล่อยไว้เนี่ยก็อาจจะมีโอกาสที่จะเกิดลักษณะนั้นได้ ทางกระทรวงสาธารณสุขเองสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนี้ได้ เมื่อมีผู้ติดเชื้อเกิดขึ้นรายใดก็ตามเนี่ยในระดับพื้นที่จะออกไปทำความสะอาดไปค้นหา คนที่เสี่ยงแล้วก็นำมาสู่การตรวจเชิงรุกในการที่จะค้นหาว่าติดเชื้อหรือไม่ด้วย ATK นะครับถ้าเป็นผลเป็นบวกเราก็จะนำเข้าไปสู่การประเมินอาการแล้วก็รีบรักษาทันที นะครับแล้วก็ตรวจด้วย PCR อีกทีหนึ่งยืนยันนะครับ ตรงนี้เราก็คิดว่าเรายังพอควบคุมได้แต่ว่าต้องอาศัยความร่วมไม้ร่วมมือของพี่น้องประชาชนนะครับ และ การ ความร่วมมือเนี่ยก็ต้องดูว่ากิจกรรมเสี่ยงนะครับแล้วก็คนที่เสี่ยงรอบข้างเรามีทั้งนั้นนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราช่วยกันเนี่ยเราคงจะผ่านพ้นวิกฤตตรงนี้ไปได้ อีกอันหนึ่งก็คือในเรื่องของการฉีดวัคซีน <coughs> ก็จะเห็นว่าเรามีเป้าหมายในการฉีดประมาณ 1,200,000 คนนะครับ 1,200,000 กว่าคน จาก 1.8 ล้านนี่นะครับแต่ว่าเราก็ฉีดได้แค่ 25% ตามจำนวนวัคซีนที่มานะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยผมเองในฐานะที่เป็นนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดก็ได้ประสานกับทางส่วนกลางขอวัคซีนมาให้ได้มากที่สุดแล้วก็จัดส่งมาให้เร็ว จริงๆเดิมทีว่าจะเลื่อนการฉีดเข็ม1ซิโนแวคออกไปในเดือนกันยายนนะครับแต่เมื่อวานก็ได้หารือท่านอธิบดีกรมควบคุมโรคแล้วในการที่จะจัดส่งมาเพราะว่าเรา วัคซีนซิโนแวคที่จะฉีดเป็นเข็ม1เนี่ยเราคงจะฉีดหมดในวันที่31สิงหาคมนี้นะครับ แล้ววันนี้พรุ่งนี้บ่ายๆก็คงจะส่งล็อตล่วงหน้ามาก่อนนะครับซึ่งตรงนี้เราต้องบริหารสัปดาห์เป็นสัปดาห์ นะครับส่วน มีวัคซีน ซิโนฟาร์มพระราชทานมาซึ่งตรงนี้เราก็ได้ เป็น2รอบด้วยกันนะครับนะ ซึ่งก็ได้ดำเนินการฉีดไปแล้วส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็จะมาอีกในวันที่จริงๆเนี่ยว่าจะมาฉีดอีกทีหนึ่งวันที่3กันยาแต่ว่าเห็นว่าวัคซีนเพิ่งเข้ามาและจะต้องได้รับการตรวจสอบจากอย.นะครับก็อาจจะมาล่าช้าไปนิดนึงก็อาจจะเลื่อนไปเป็นวันที่8หรือวันที่9 10กันยาแถวๆนี้นะครับส่วนใหญ่เราก็ฉีดกลุ่มเปราะบางแล้วก็608แล้วก็กลุ่มที่เข้าไม่ถึงโอกาสเข้าถึงน้อยนะครับส่วนวัคซีนของแอสตราเซเนกาตอนนี้ก็ครบรอบของการฉีดถ้าใครฉีดแอสตรา เข็ม1นะครับ ก็เริ่มครบ12สัปดาห์นะครับเราเลื่อนขึ้นมาเร็วขึ้นจาก16สัปดาห์มาเป็น12สัปดาห์นะครับก็จะเริ่มฉีดแล้วนะก็จะเป็นขณะเดียวกันซิโนแวคเข็ม1นะที่ได้เปลี่ยนมาเป็น วัคซีนไข้นะครับแอสตราเข็ม2ก็จะมาบรรจบครบกันอีกแต่ตอนนี้เรามีวัคซีนแอสตราเซเนกาเนี่ยพร้อมที่จะให้ฉีดในเข็ม2ไว้เรียบร้อยหมดแล้ว นะครับส่วนของไฟเซอร์นี่ก็เราก็ได้ฉีดให้กับบุคลากรทางการแพทย์และด่านหน้าไปเกือบหมดเลยนะครับตอนนี้เหลือไว้สำหรับชาวต่างชาตินิดหน่อยที่อาจจะต้องฉีด แล้วก็ขณะเดียวกันก็มีข่าวทางโซเชียลนะครับเผอิญนามสกุลไปพ้องกับนามสกุลของผม นะครับก็ต้องเรียนชี้แจงว่าตรงนี้เนี่ย ที่สื่อเมื่อวานออกไปในข่าวโซเชียลว่านามสกุลเหมือนกับท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดและไปได้รับไฟเซอร์ อันนี้ขอแถลงนะครับว่าไม่เป็นความจริงนะครับ นะนามสกุลของผมนี่ก็มีเยอะอยู่นะครับนะ <laughs> ก็ อาจจะเป็นลูกหลานนะครับแต่ว่าเขาได้รับวัคซีนซิโนฟาร์ม จากของอบจ.นะครับตรงนี้ต้องนำเรียนว่าข้อมูลที่ออกไปเป็นข่าวบิดเบือนนะครับก็ไม่ทราบวัตถุประสงค์หรือว่าขั้นตรวจสอบอย่างไรแต่ผมไม่เคยให้นโยบายว่าให้ไปฉีด VIP แม้กระทั่งตัวผมเองก็ไม่ได้ฉีดไฟเซอร์นะครับญาติโดยเฉพาะญาติที่รู้จักกันเนี่ยผมก็จะไม่ให้มาฉีดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็สบายใจได้นะครับบุคลากรทางการแพทย์ด่านหน้าที่ตกหล่นตอนนี้ก็แทบจะไม่มีแล้วตอนนี้เราก็ฉีดให้นักศึกษาแพทย์พยาบาลที่ต้องขึ้นปฏิบัติงานกับผู้ป่วย งั้นวัคซีนไฟเซอร์นะไม่ทราบว่าผู้หวังดีท่านไปเอามาจากไหนนะครับว่าได้ฉีดไฟเซอร์ไม่จริงนะครับ เราก็ ตรวจสอบแล้วก็พบว่า ถามไปที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดก็เป็นวัคซีนซิโนฟาร์มซึ่งก็สามารถที่จะ ลงทะเบียนจองสิทธิ์การ ฉีดกันได้นะครับกับอบจ.นะครับเพราะฉะนั้น ถ้าเห็นนามสกุลเหมือนกับนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดก็ไม่ใช่ว่า จะได้รับอภิสิทธิ์ใดๆทั้งสิ้นนะครับเพราะฉะนั้นก็อยากให้ผู้ที่ แชร์ข่าวตรงนี้ท่านต้องขอความกรุณาว่าท่านเป็นข่าวบิดเบือนท่านต้องลบออกไปนะครับและผู้ที่ ฉีด ให้ข้อมูลในเบื้องต้นเนี่ยคงจะต้องแก้ข่าวด้วยนิดหนึ่งเพราะว่ากระทบกับ ชื่อเสียงของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานีนะครับเราไม่เคยให้อภิสิทธิ์ใครนะครับในการฉีดวัคซีนตรงนี้นะครับ สำหรับวัคซีนที่เรากำลังฉีดตอนนี้เนี่ย มีความปลอดภัยนะครับเท่าที่เราฉีดมาก็ยังไม่พบว่ามี อาการที่รุนแรงนะครับถึงกับเสียชีวิต อาจจะมีโรคประจำตัวบางท่านอาจจะเสียชีวิตโรคสมองเส้นเลือดสมองแตก อะไรพวกนี้ก็อาจจะมีบ้างหรือว่าเส้นเลือดหัวใจตีบตันพวกนี้ก็จะอาจจะมีบ้างแต่อาจจะเป็นประจวบเหมาะมาฉีดวัคซีน แล้วก็ สำหรับหญิงตั้งครรภ์เองก็อยากให้หญิงตั้งครรภ์ทุกคนเนี่ยซึ่งตอนนี้อยู่ในมือเรา 3,000 กว่าคนเนี่ยได้รับการฉีดวัคซีนนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยทาง ที่เราฉีดอยู่608คือ60ปี7กลุ่มโรคเสี่ยงแล้วก็หญิงตั้งครรภ์นี่นะครับเรียกง่ายๆว่า608เนี่ย เราได้นำวัคซีน นะครับ วัคซีนไข้ก็คือซิโนแวคเข็ม1แอสตราเข็ม2เนี่ยนะครับเราได้นำลงไปสู่ รพสต.ให้ฉีดที่พื้นที่เลยนะครับเพื่อให้ตรงกับกลุ่มเป้าหมายมากที่สุดเพราะว่ากลุ่มเหล่านี้เนี่ย เมื่อเจ็บไข้ได้ป่วยด้วยโรคโควิด -19 เนี่ยจะมีความรุนแรง และก็เสียชีวิตสูงมากนะครับถ้าเป็นผู้สูงอายุ60ปีขึ้นไปนี่80 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับที่จะเสียชีวิตได้ส่วนใหญ่แล้วที่เสียชีวิตคือผู้สูงอายุ นะ608ตรงนี้นะครับ ถ้าเราฉีด608ได้เราก็จะเริ่มทยอยฉีดสำหรับผู้ที่อายุต่ำลงมานะต่ำลงมาก็จะเป็น50ปีที่มีความเสี่ยงเหมือนกันประมาณ 1% ได้นะครับที่โอกาสเสียชีวิต แล้วก็กลุ่มหญิงตั้งครรภ์เนี่ย เสี่ยงเสียชีวิตมากกว่าคนปกติประมาณ 2.5 เท่า ซึ่งก็จำเป็นจะต้องได้รับการฉีดวัคซีนตรงนี้ แล้วก็เชื้อเองสามารถกระจายไปถึงลูกในท้องได้นะครับ ข้อดีของการฉีดวัคซีนให้กับ หญิงตั้งครรภ์ก็คือวัคซีนภูมิคุ้มกันเนี่ยส่งต่อจากแม่ไปถึงลูกได้ด้วยเช่นกันนะครับ แล้วก็ลดความสูญเสียลงได้ เรามีหญิงตั้งครรภ์ที่เสียชีวิตนะครับจากทั้งแม่ทั้งลูกด้วยในจังหวัดอุบลราชธานีเอง แล้วก็ยังมีหญิงตั้งครรภ์ที่อายุน้อยนะครับแล้วติดเชื้อโควิดก็กำลังดูแลกันอยู่ นะครับ ในช่วงหลายวันที่ผ่านมาสัปดาห์ที่ผ่านมามีผู้เสียชีวิตจากโควิด -19 ค่อนข้างจะเยอะนะครับวันละ 3-4 ราย 3-4 ราย ก็เนื่องจากว่า ส่วนใหญ่แล้วก็มาจากในพื้นที่เสี่ยงสูงนะครับที่รับกลับมา ติดเชื้อกันอยู่หลายวัน อาการก็ค่อนข้างที่จะรุนแรง แล้วก็นำเข้าสู่กระบวนการการรักษาเนี่ย ก็พยายามทำให้ดีที่สุด ขณะนี้ยอดลดลงแล้วก็คาดว่า นับจากนี้ไปก็คงจะไม่มีการเสียชีวิต หรือว่ามีน้อยที่สุดนะครับ ทุกครั้งที่มีการเสียชีวิตก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับ ครอบครัวของผู้ที่เสียชีวิตไปด้วยนะครับ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเองก็พยายามประชุมทุกวันแล้วก็กำกับติดตามไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการรักษาพยาบาลนะ ได้ร่วมกับภาคีเครือข่ายนะครับ ทั้งท่านนายอำเภอองค์กรปกครองท้องถิ่น แล้วก็หลากหลายนะครับในการดูแลเปิดศูนย์ต่างๆ ที่จะดูแลผู้ติดเชื้อ ขณะเดียวกันก็ต้องมีการป้องกันโรคที่ อยากให้พี่น้องประชาชนให้ความร่วมมือก็คือมาฉีดวัคซีน แต่ต้องขอเป็น 608 ก่อนนะครับ ต้องขออภัยกลุ่มที่ประชาชนทั่วไปที่จองไว้กับอุบลพร้อม หรือว่าหมอพร้อมเนี่ยก็อาจจะต้องเลื่อนออกไปฉีดนิดนึงนะครับ เพราะว่าวัคซีนคาดว่าจริงๆ คาดว่ากันยาตุลานี่คงจะได้ฉีดกันทุกคนแหละครับ แต่ว่าทยอยฉีดนิดนึงนะครับ ให้กับกลุ่มที่เขามีโอกาสเสียชีวิตได้เยอะ หรือว่าเจ็บป่วยรุนแรง นะครับ อีกอันนึงก็คือการควบคุมโรคนะซึ่งเราก็คิดว่าเราทำได้ดีมากพอสมควรนะครับ อัตราป่วยตายสำหรับโควิด -19 ของเราอยู่ที่ประมาณ 0.45 นะครับ ประมาณ 0.45 ในภาพของประเทศนี่อยู่ประมาณ 0.88 นะครับ เราก็น้อยกว่าของประเทศอยู่เกือบครึ่งหนึ่งนะครับ แต่ก็ถึงจะน้อยกว่าอย่างไรก็ยังมีผู้เสียชีวิตก็ต้องแสดงความเสียใจ นะครับ แล้วเราก็พยายามดูแล แต่ที่สำคัญคือขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนว่าการดูแลตนเองแบบครอบจักรวาลตรงนี้เนี่ยจะช่วยให้เรารอดพ้นระหว่างที่เราอาจจะยังไม่มีภูมิคุ้มกันหรือมีบางท่านมีแล้ว แต่ว่าก็ต้องยังไงก็ต้องคิดเสมือนหนึ่งว่าคนรอบข้างเราพื้นผิวรอบข้างเรามีเชื้ออยู่นะครับ แล้วเราก็จะปลอดภัยกิจกรรมต่างๆ ก็พยายามเลี่ยงในการที่จะไปในพื้นที่แออัดโดยเฉพาะที่เป็นห้องแอร์นะครับ อันนี้ถ้าท่านไปอยู่นานๆไปรับประทานอาหาร ท่านก็ต้องรีบเข้ารีบออกนะครับ ถ้าซื้อกลับบ้านไปกินได้ก็ดีนะครับ อันนี้ก็ด้วยความเป็นห่วงนะครับว่า อยากให้พี่น้องประชาชนคนอุบลทุกท่านนะครับ มีสุขภาพที่ดีและปลอดภัยจากโรคโควิดแล้วก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องชาวอุบลและรวมทั้ง ต่างจังหวัดด้วยนะครับที่ได้ มอบสิ่งของบริจาคต่างๆเป็นกำลังใจให้กับชาวสาธารณสุขแล้วก็พี่น้องอสมของผมนะครับในการดูแล ก็ได้รับความ เรียกว่าเป็นกำลังใจที่ดีมากในการที่ให้พวกเราได้ทำงานอย่างเต็มกำลังความสามารถนะครับขอบพระคุณครับ
มี ข้อสงสัยหรือมีข้อเสนอแนะ อะไรหรือไม่ครับวันนี้
ครับ มี คำถามจากคุณทองชูชุตินันท์บอกว่า เดินทางจากอุบลครับ จะไปที่สนามบินกทม ต้องมีเอกสาร ฉีดวัคซีนตรวจโควิดไหมคะ และกลับมาต้องกักตัวหรือไม่ครับ เมื่อกลับมาถึงอุบลนะครับ
คือ เข้าพื้นที่เสี่ยง ควบคุมสูงสุดเข้มงวด นะครับคือจากแดงไปแดงเข้มเนี่ย ก็ ปกติก็ไม่จำเป็นนะครับ คือแต่ถ้าจากแดงเข้มมาหาแดงเนี่ย จะต้องมี เอกสารว่าคือ มีผลยืนยันว่าท่านได้ฉีดวัคซีนครบ2 เข็มหรือไม่ นะครับหรือมีผล ATK เป็นลบหรือไม่อย่างนี้นะครับคือเรากลัวแต่ จากแดงเข้มเข้ามา แต่ว่าจากแดงธรรมดาไปหาแดงเข้มจากเราไปกรุงเทพเนี่ยก็ไม่เท่าไหร่นะครับแต่ ถ้าท่านไปแค่สนามบิน ท่านไม่ได้ออกไปไหนเลยนะครับจากบินจากบนไปแค่สนามบินตามที่ท่านว่าเนี่ย ท่านก็กลับมาได้ ผมปัญหาคือท่านออกจากสนามบินกรุงเทพเข้าพื้นที่อื่นหรือเปล่า ถ้าเข้าพื้นที่อื่นนะครับ กลับมานะครับปกติท่านก็ต้องกักตัว แต่ถ้าท่านไม่กักตัวท่านก็ต้องเอา ATK มายืนยันว่าท่านไม่มีเชื้อมา ลักษณะนี้ครับ
อ๋อพอดีไปทำฟัน
ครับคือผมครับขออนุญาตนิดหนึ่งครับ อย่างที่ผมบอกว่าเราจะต้อง ใช้หลักการของ universal prevention นะครับ คิดเสมือนหนึ่งว่าคนรอบข้างมีโอกาสที่จะมีเชื้ออยู่ แล้วก็พื้นผิวรอบๆข้างเนี่ยมีเชื้อตกอยู่ได้เราอาจจะจับมา ท่านไปเช้าเย็นกลับ สมมตินะฮะไปเช้าเย็นกลับสมมติว่าเที่ยวบินมีบินตลอดแล้ว ถามว่าสนามบินสุวรรณภูมิหรือดอนเมือง เสี่ยงไหมต้องบอกว่าเสี่ยงเหมือนกัน มีโอกาสที่คนรอบข้างเราจะมีเชื้อพื้นผิวจะมีเชื้อได้ ท่านไปอยู่ในห้องแอร์นะครับห้องแอร์มีคนพลุ่นพล่านถ้าท่านไปนั่งรับประทานข้าวอยู่ในสนามบินสุวรรณภูมิเองก็ตามเปิดหน้ากากและทานข้าวอยู่เป็นชั่วโมงอยู่ในห้องแอร์อย่างเงี้ย มีโอกาสติดเชื้อนะครับเพราะฉะนั้นถามว่าต้องกักตัวไหม ต้องบอกว่าอย่างนี้ครับว่าถ้าเราคิดว่าเราป้องกันตัวเองได้ดีเนาะ รีบทานรีบเลิกไม่ไปวุ่นวายไม่ไปเอามือไปจับนู่นจับนี่แล้วมาจับใบหน้าเราดูแลตนเองได้อย่างดีเนี่ย ตรงนี้เราก็อาจ จะเฝ้าสังเกตอาการตัวเอง ที่สำคัญคือเราไม่รู้นะครับกว่าจะแสดงอาการอีกทีหนึ่ง4-5 วันแล้วระยะแพร่เชื้อคือ 2-3 วันหลังจากที่เราได้รับเชื้อแล้วเนี่ยเราจะมีเชื้อออกมา เราอาจจะไปแพร่เราอาจจะติดเชื้อโดยที่เราไม่รู้ตัวแล้วไปแพร่ให้คนในครอบครัวที่เรารักก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นถามว่าต้องกักตัวไหม ถ้าเราไปอยู่ในพื้นที่ที่เสี่ยงนานๆเนี่ยก็ควรจะต้องกักตัวแต่ถ้าเรา คิดว่ามันน้อยมากนะ ท่านก็ต้องเฝ้าดูอาการแล้วก็ในช่วงที่ 5-6 วันแรก7 วันแรกเนี่ย ถ้าแยกสิ่งของภาชนะเครื่องใช้ไม้สอยอะไรนะเพื่อความปลอดภัยของคนในครอบครัวเรานะครับอันนี้ นะเพราะว่าเราไม่รู้หรอกว่าเราได้รับเชื้อมาหรือเปล่าเรามองไม่เห็นเชื้อโรคนะครับ และกรุงเทพมหานครต้องบอกว่าพื้นที่ต่างๆมีเชื้อหมดนะมีเชื้อเยอะ ท่านนั่งแท็กซี่ออกจากสุวรรณภูมิหรือว่าดอนเมืองไป รถแท็กซี่ก็อาจจะมีเชื้ออยู่ได้ท่านอาจจะได้รับเชื้อมาโดยไม่รู้ มีรายหนึ่งนะครับที่เราเจอในช่วงของการติดเชื้อเยอะๆเนี่ย โรงงานบริษัทให้พนักงานไปฉีดวัคซีน นะครับที่บางซื่อ ไปวันนี้ พรุ่งนี้ไปฉีดอีกวันหนึ่งกลับมา 4-5 วันกลับมาติดเชื้อครับ <laughs> เห็นไหมฮะ เพราะฉะนั้นถามว่าต้องกักตัวหรือไม่อันนี้ผมคิดว่าขึ้นอยู่กับว่าแต่ละท่านเนี่ยท่านไปมีความเสี่ยงมากน้อยแค่ไหนแล้วก็ถ้าจะให้ดีท่านก็ต้องเฝ้าสังเกตอาการและแยกส่วนของใช้ของสอยออกจากคนในครอบครัวด้วยนะครับอันนี้ด้วยความเป็นห่วงนะครับท่านขอบคุณครับ
ครับอย่างกรณีของเด็กที่มาจากกทมต้องกักตัวหรือไม่ครับ หรือว่ากักตัวที่บ้านครับ
ก็ปกติ ก็ อยากให้แยกกักนะครับอยากให้แยกกัก เพราะว่า ถ้ามาจากพื้นที่ควบคุมสูงสุดเข้มงวดเนี่ยเราก็สันนิษฐานไว้ก่อนว่า คือในตัวเลขของเรานะครับที่เดินทางเข้ามาจะเห็นได้ว่าสูง ผู้เดินทางเนี่ย กับผู้ป่วยเนี่ยสูงถึง 23% นะครับ สรุปง่ายว่า5 คนนะครับ ป่วย1คนที่เดินทางเข้ามาเนี่ย มีผู้ป่วย1คนเพราะฉะนั้นอัตรามันสูงมากก็ต้องแยกกัก นะครับปกติให้แยกกัก ออกจากครอบครัวเลยนะครับแต่นะครับถ้าหากบ้านของท่านมีห้องหับมีอะไรที่เขาสามารถแยกตัวอยู่ได้นะครับก็สามารถที่จะ home quarantine ได้นะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่ของบ้านเราเนี่ย จะไม่มีห้องพอถึงขนาดนั้นนะครับถ้าเป็นในเขตเทศบาลนครเขาเลยให้ไปกักตัวแยกกักจากครอบครัวไปอยู่ที่มจรก่อนนะครับก็จะเป็นลักษณะนี้ขอให้แยกกักตัวนะครับแต่ถ้าท่านมีความพร้อม คือมีห้องหับมีอะไรต่างๆให้เขานะครับก็สามารถกักที่บ้านได้แต่อย่างไรก็ดีก็ต้องปฏิบัติตามที่ท่านนายแพทย์สาธารณสุขว่านะครับ Universal Prevention คือการป้องกันเชื้อแบบครอบจักรวาลซึ่งในรายละเอียดนะครับก็ต้องมีการแยกทานอาหารแยกใช้ของใช้แยกอะไรต่างๆนะครับ ก็ต้องทำลักษณะนั้นครับ
ครับคุณดาวัน บอกว่าร้านเกมในห้างสรรพสินค้าสามารถเปิดได้หรือยังครับ
ยังครับยัง ไม่ให้อนุญาตให้เปิดนะฮะ
ครับเป็นคำถาม สองสามท่านครับก็เหมือนกันหมดบอกว่า วันที่1นี่ อุบลจะ คลายล็อกบ้างไหมครับ1 กันยายน
ถามว่า <laughs> ก็สบคก็ยังไม่ให้คลายล็อกนะครับแต่ว่า อาจจะมี เพิ่มมาตรการ คือมีผ่อนคลายบ้างอย่างเช่นการชุมนุมคนนะครับก็ปรับจาก20เป็น50คนอย่างนี้นะครับแต่ก็ต้องแลกด้วยมาตรการป้องกันการติดเชื้อแบบครอบจักรวาลหรือ Universal Prevention นะครับท่านจะต้องปฏิบัติตามนั้นนะครับคือ ครับ แต่ก่อนนะครับเราก็ DMHTT นะครับเป็นนิสัยแล้วอยู่5ข้อนะครับทีนี้Universal Prevention เนี่ยก็จะมีอยู่10ข้อนะครับ10ข้อผมอ่านให้ฟังก็ได้นะครับ1ออกจากบ้านเมื่อจำเป็นเท่านั้นข้อที่1นะครับข้อที่2กลุ่มเสี่ยงเช่น60ปีผู้มีโรคเรื้อรังหรือ608เนี่ยนะครับหลีกเลี่ยงการออกนอกบ้านเว้นแต่จำเป็น คือถ้าออกไปก็ใช้เวลาสั้นที่สุดแล้วกลับมา3เว้นระยะห่างจากคนอื่น 1-2 เมตรนะครับก็ distancing นะครับ4สวมหน้ากากนะครับ อนามัยทับด้วยหน้ากากผ้าตลอดเวลาทั้งในและนอกบ้านกรณี ในบ้านนะครับที่มีมากกว่า2คนนะครับถ้าเจอมีคนมากกว่า2คนก็สวมหน้ากากแต่ถ้าอยู่คนเดียวไม่เป็นไรนะครับ ก็หน้ากาก2ชั้นด้วยนะครับตัวนี้ก็อาจจะลำบากหน่อยนะครับ เพราะว่าตัวนี้น่าจะใช้ในพื้นที่ควบคุมสูงสุดเข้มงวดนะครับ 5หลีกเลี่ยงการใช้มือสัมผัสหน้ากากอนามัยหน้ากากผ้าเนี่ย ที่สวมแล้วหน้ากากเนี่ยหลีกเลี่ยงใช้มือนะครับที่จะไปถูกหน้าถูกตาจมูกปากนะครับโดยไม่จำเป็น 6ล้างมือบ่อยๆด้วยสบู่หรือเจลแอลกอฮอล์ทุกครั้ง ก่อนรับประทานอาหารหลังใช้ส้วมไอจามหรือสัมผัสวัตถุสิ่งของที่ใช้ร่วมกัน 7ทำความสะอาดและฆ่าเชื้อผิวที่สัมผัส บ่อยๆไม่ว่าข้าวของเครื่องใช้สิ่งแวดล้อมต่างๆ 8แยกของใช้ส่วนตัวทุกชนิดไม่ใช้ร่วมกันกับผู้อื่น 9เลือกรับประทานอาหารที่ร้อนหรือปรุงสุกใหม่ ควรรับประทานอาหารแยกสำรับ ถ้าหากทานร่วมกันก็ใช้ช้อนกลางส่วนตัว ส่วนตัวที่10นะครับหากตัวเองสงสัยว่าตัวเองเสี่ยงนะครับเช่นสัมผัสผู้อาจติดเชื้อหรือมีอาการก็ได้รับตรวจด้วย ATK นะครับนี่ก็คือ10ข้อของ Universal Prevention นะครับที่เขาออกระเบียบมานะครับก็
ครับ
ส่วน วันที่1นะครับในพื้นที่ของ อำเภอเมืองกับวารินที่เราเคยประกาศ เข้มงวดนะครับเข้มงวดขึ้นซึ่งขณะนี้อย่างเช่นอำเภอเมืองนะครับก็ดูสถานการณ์ก็อาจจะลดลงนะครับ หลายๆ ส่วนนะครับลดลงวารินชำราบอาจจะมีบ้างนะครับที่เราประกาศอำเภอเมือง5ตำบลวารินชำราบ7ตำบลเนี่ยนะครับ ก็คงจะมีการทบทวนนะครับถ้าไม่มีการต่ออายุนะครับเราประกาศถึงวันที่30นะครับ30 สิงหาก็ท่านก็เข้าสู่ภาวะปกติได้ครับ
ครับ
ครับคุณนงรัก
ก็อยากฝากนิดนึงครับฝากนิดนึงในส่วนของกิจกรรมเสี่ยงที่เป็นสีเทาๆทั้งหลายเนี่ยอยากให้พี่น้องประชาชนช่วยเป็นหูเป็นตา แล้วก็แจ้งเบาะแสข่าวคราวให้กับทางปกครองทางพื้นที่ได้รับทราบเพื่อไปป้องปรามหรือไปจัดการก่อนที่จะลุกลามบานปลายนะครับจะพบว่า มีหลายพื้นที่ที่ยัง คิดว่าสถานการณ์ดีขึ้นแล้วนะครับแล้วก็เห็นตัวเลขมันน้อยลงน้อยลง แล้วก็ออกไปอาจจะไปทำกิจกรรมที่สีเทาๆต่างๆเหล่านี้เนี่ยผมคิดว่า แม้กระทั่งงานศพงานสวดอภิธรรมทั้งหลายเนี่ย ก็ยังมีบางพื้นที่ที่ยังไปเล่นคล้ายๆเล่นการพนันนะ เมื่อเช้าก็มีข่าวอยู่ที่ศรีสะเกษเพื่อนบ้านเราเนี่ยตีไก่ตีวงไก่อะไรเนี่ยนะครับซึ่งตรงนี้ผมคิดว่าตรงนี้เสี่ยงมากและจะทำให้เกิดการระบาดที่เป็น คลัสเตอร์ใหญ่ๆเกิดขึ้นนะครับ ตรงนี้ก็ฝากพี่น้องว่าช่วยแจ้งเบาะแสช่วยบอกข่าวให้กับพวกเรา ในฐานะที่เป็นข้าราชการนะครับได้ช่วยกันในการที่จะดูแลป้องปรามไม่ให้มีการทำผิดกฎหมายหรือว่าการที่จะไปรวมกลุ่มกันเยอะๆนะครับส่วนถ้าจะต้องมีกิจกรรมที่รวมกลุ่มกันเยอะๆเนี่ยก็ต้องมีมาตรการที่สำคัญก็คือการเว้นระยะห่างการ ล้างไม้ล้างมือการไม่ให้มีการเปิดหน้ากากพูดคุยกันอะไรเยอะแยะพวกนี้นะครับ ส่วนเรือนจำเนี่ยต้องบอกว่าเรามีระบบที่คุยกับเรือนจำนะครับเรือนจำตอนนี้ก็ขยายวงกว้างขึ้นไปสู่แดนต่างๆเยอะมากขึ้น บุคลากรของเรือนจำเองก็ติดเชื้อนะครับตอนนี้1ท่านนะครับซึ่งเราก็เฝ้าดูอาการกันอยู่แต่ว่า ท่านนี้ก็ได้ฉีดวัคซีนแล้วก็คิดว่าฉีดวัคซีนไป2เข็มเข็มที่3ไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวตรวจสอบดูอีกทีหนึ่ง ก็ที่ออกมาทุกวันเนี่ยเราก็จะได้ประสานแล้วก็มีการ ล็อกตัวไว้ก่อนนะครับเตรียมพื้นที่ให้พร้อมในการที่จะรับเข้าไปดูแลรักษาเพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนก็ไม่ต้องห่วงนะครับผู้ต้องขังผู้ต้องโทษที่พ้น ระยะเวลาต้องโทษแล้วเนี่ยเราก็จะมีระบบตรงนี้นะฮะในการที่จะกักตัวไว้ก่อนอย่างน้อย14วันนะครับขอบพระคุณครับ
ครับขอบคุณสำหรับคำถามครับเชิญท่านรองผู้ว่าปิดการแถลงข่าวสำหรับวันนี้ครับ
ครับก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังการแถลงข่าวสถานการณ์โควิด -19 ประจำวันนะครับ ก็ขอให้ไปแจ้งต่อบอกต่อนะครับสิ่งที่เราที่จะต้อง พบในเดือนถัดไปเนี่ยนะครับหลังจากศบคนะครับคือ การเขาเรียกว่าการผ่อนคลายก็น่าจะเพิ่มขึ้นนะครับลักษณะการผ่อนคลายน่าจะเพิ่มขึ้น โดยเขาดูตัวเลขนะครับการป่วยระดับประเทศก็ลดลงนะครับการรักษาก็หายเพิ่มขึ้นนะครับ แต่อย่างไรก็ดีนะครับเขาก็ต้องแลกมาด้วยคือเราต้องUniversal Prevention ก็คือการป้องกันตัวแบบครอบจักรวาลอยู่10ข้อนะครับที่อาจจะ แต่ก่อนเรารักษาศีล5นะครับเดี๋ยวนี้ก็ต้องรักษาศีล10นะครับก็ต้องเข้มงวดในระดับบุคคลนะครับในระดับในเมื่อลด ระดับ สังคมลงก็ต้องเพิ่มระดับบุคคลนะครับแต่ก่อนเนี่ยเพิ่มระดับสังคมบุคคลก็ไม่ได้เพิ่มนะครับก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับที่จะต้องช่วยกันนะครับครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ